ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่15พย67ลาวพัฒนาออก895136ครับเลขล่างก็ออก51เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาชุดที่พ่อแต้มสรุปให้เนาะพี่น้อง ครับเด่น5รอง1กับ4กับมา5115เนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเป็น1 4อีกมือนี่ นะครับ เอาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มีอยู่16อาจารย์นะพี่น้องเนาะ16อาจารย์ดังเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มสิเริ่มเลยนะพี่น้องเด้อ เริ่มจากเซียนคนริมทางพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูด0กับ1พี่น้อง0กับ1ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับโปรแกรมไปเร็วจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด2กับ6พี่น้อง2กับ6ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม มักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ได้อพี่น้อง ครับพ่อแหล่นอนนานะครับเนาะ บนล่างวิ่งโลด3กับ4เน้นที่4พี่น้อง3กับ4ครับ ครับพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้42 32 41เด้อพี่น้องเด้อ เอามักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะพี่น้อง ครับปู่สมหวังบนล่างวิ่งโลด1กับ7เน้นที่7พี่น้อง1กับ7ครับ เอาปูจับคู่ให้กับมี07 20 17 67 92 97ได้อพี่น้องเด้อ ครับปูเพิ่นเน้นในที่17นะครับ เอามักสอบตัวใดก็พิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม โอ้ลมพี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ครับปู่07บนล่างวิ่งรูด6กับ2พี่น้อง6กับ2เน้นที่6นะครับ2กับ6ครับ หาปูเน้นที่6ก็มี62 63 64ได้อพี่น้องเด้อ เอามักตัวใดสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียม เอาแคปหน้าจอครับผม ครับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู07นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชได้อพี่น้อง ปูโคราชบนล่างวิ่งรูด2กับ7พี่น้อง2กับ7เน้นที่2 2กับ7ครับ ครับ72 92 82นะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวเด็กกับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานนะพี่น้อง ครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูด4กับ6พี่น้อง4กับ6ครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเด่น41 42 40นะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมากัน15ได้พี่น้องเด้อเข้าตัวกลับฉะนั้นเราอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมากับเขา51ตรงๆนะพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด4กับ9พี่น้อง4กับ9 4 9นะครับ ครับเด่นพี่น้องเด้อ41 42 40นะครับ เอาตัวกันตัวร่องกับเบิ้งใบเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ อาจารย์นางนะพี่น้องนะอนางกทมงวดที่ผ่านมา51เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อนี่ ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่8พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ ครับเน้น73 83 84ได้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณพ่อเพชรหลายๆนะครับเด้อส่งมาให้เนาะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์นางกทมหลายๆนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูด2กับ4เน้นที่4พี่น้อง2กับ4เน้นที่4 2 4นะครับ ครับนี่ครับเอาแคปหน้าจอครับผม เอามักสอบตัวใดอย่าลืมกลับตัวไว้น้ำได้พี่น้องเด้อ ครับก็เตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมได้อพี่น้องเด้อ พ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูด7กับ8เน้นที่8พี่น้อง7กับ8นะพี่น้องเนาะ7 8นะครับ ครับพอช่างคมพเนียนให้ที่81 82นะพี่น้องเด้อ ครับเอามักสอบตัวเด็กกับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพอเพชรส่งมาให้เนาะครับเนาะเดี๋ยวขอขอบคุณพอช่างคมหลายๆนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมา15เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งลูด4กับ5เน้นที่4พี่น้อง4กับ5เน้นที่4 4 5นะครับ ครับก็40 46 47 48 49นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้อง ครับเซียนชัยวานงวดที่ผ่านมากับ63มือวันนี้ก็มี63คือเก่าพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูด6กับ7นะครับเนาะเซียนชัยวาน6กับ7 6 7นะครับ ครับเน้น61 62 71 72นะพี่น้องเด้อ กัน81 82นะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมมักสอบตัวใดเฮาอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วเด้อพี่น้องเด้อปูกูแก้วงวดที่ผ่านมา51เข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับงวดนี้ปูมาบนล่างวิ่งลูด2ตัวเดียวพี่น้อง2ตัวเดียว โอ้ คือได้ส้นกันหลายตัวท่านน้องงวดนี้พี่น้อง เอาเน้น25 28ได้พี่น้องเด้อเหลือ26กับ27เอามักตัวใดก็อย่าลืมพี่น้องกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูกูแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ ครับเซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด3กับ4พี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ3กับ4 3 4นะครับ ครับเน้น38 39 48 49ได้พี่น้องเด้อ เอามักตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือของพ่อแต้มนะครับ ครับของพ่อแต้มกะ บนล่างวิ่งโลดเนาะพี่น้องเนาะ2กับ3พี่น้อง2กับ3 2กับ3พี่น้อง มีกันเบิ้ลน้ำได้พี่น้องเด้อ2 2 3 3เนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มสิพามานับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ0พี่น้อง0มี1คะแนน1มี2คะแนน2มี6คะแนน3มี3คะแนน4มี6คะแนน5มี1คะแนน6มี4คะแนน7มี5คะแนน8มี2คะแนน9มี1คะแนน โอ้ส้น2ตัวได้พี่น้องบ้านนี้2กับ4เนาะพี่น้องเนาะคะแนนเท่ากัน ครับ2กับ4ลองนะพี่น้องเด้อ6กับ7พี่น้อง เตรียมว่าสิบ่ให้หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ หลายตัวคือเก่า ได้จักหน่อยๆตัวคืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะลองจับใส่กันมึงได้พี่น้องเด้อ26 27 46 47นะครับ หรือจะออกใส่กัน2442เนี่ยพี่น้อง เอา จังได้กับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำนะพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้พี่น้องขอให้โชคๆมันๆสวัสดีครับผม